ข่าวสารที่สั่นไหวธนาคารใหญ่สี่แห่งของไทยอาจต้องเผชิญกับการลดรายได้จากการให้กู้ยืมเงินในไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อรองรับสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา ฟิตกำลังเตือนว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยยังคงอ่อนแอและช้ากว่าภูมิภาค ซึ่งอาจกระทบต่อการปล่อยสินเชื่อและรายได้ของธนาคารสี่แห่งใหญ่ประกอบด้วยธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ แต่ที่น่าสนใจคือการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยจะส่งผลกระทบอย่างไรกับธนาคารใหญ่อื่นๆและเศรษฐกิจในภาพรวม การลดอัตราดอกเบี้ยนี้เป็นการเตือนให้ระวังหรือเป็นการช่วยเหลือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคำตอบอาจมีมุมมองที่แตกต่างกัน รายงานจากบลูมเบิร์กกล่าวว่าธนาคารสี่แห่งใหญ่นี้อาจต้องเผชิญกับการลดรายได้จากดอกเบี้ยในไตรมาส สาม หลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นผลจากสภาวะหนี้สินครัวเรือนที่สูงและการฟื้นตัวช้าของเศรษฐกิจการลดรายได้จากดอกเบี้ยอาจส่งผลให้ธนาคารต้องคงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่น่าดึงดูดใจเพื่อรักษาความแข็งแกร่งในการแข่งขันแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ลดลงจะกดดันรายได้ แต่ฟิตกล่าวว่าธนาคารใหญ่ของไทยยังคงมีสถานะที่ดีและพร้อมรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาการลดรายได้จากดอกเบี้ยอาจเป็นเพียงผลกระทบชั่วคราวและธนาคารยังคงสามารถรักษาความมั่นคงได้อย่างไรก็ตามการลดรายได้จากดอกเบี้ยอาจส่งผลให้ธนาคารต้องปรับแผนการให้กู้ยืมเงินในอนาคต ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยและธนาคารใหญ่อย่างไรคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการลดอัตราดอกเบี้ยนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของบทความนี้